This
Double fromage แม่เอาอะไรนะเออ tangerine fromage one in this set
can change this โอเค
what โอเค one one
ป้าจะเอาเค้กอะไรไหมในเนี่ยหน้าเนี่ย
ไอ้นี่เขาเลยอ่ะ
เอามันสั่งมาแล้ว
เอามาแล้ว อันนี้ไหม
สตรอเบอรี่
สั่ง
ทา
กินได้ ปลากินได้ด้วย
แล้วก็
น้ำอะไรแม่เอาน้ำอะไร
แม่จะเอา
ไม่เอา
ไม่มันให้
มันอยู่ในนี้
สอง drink
อ๋อเหรอ
แม่จะเอา
ไม่น้ำอะไร
มีน้ำส้มแอปเปิ้ล
มีชา
ชาเย็นชาร้อน
ป้าขอเป็นน้ำชา
ชาเย็น
ป้าชาอะไร
ไม่เอาชาเย็น
ร้อนหรือเย็น ร้อน
ชาเย็นก็ได้
อันนี้ก็ได้
black tea
เนี่ยจะมีแต่ tea ที่ seasonal เขาจะมีแต่อะไร
อืม
ไม่เอาอะไร
ชาเย็นก็ได้
เย็น
เหมือนกันเหรอ
ฟ้าร้อน
เอา คาริลอน
ชาริลอน
ไอซ์วันฮอตตวัน อืม
พอละ
โอเค
เนี่ย
อาริกาโต
ありがとうございます。